สวัสดีครับผมธนกร สินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สำหรับฤกษ์ดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกท่านก็คงอยากจะทราบนะครับว่าวันไหนเป็นวันที่ดีเพื่อที่เราจะได้นำไปประกอบทำการมงคลต่างๆซึ่งก็มีอยู่หลายๆวันนะครับในแต่ละเดือน ดังต่อไปนี้ครับสำหรับฤกษ์ดีเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี แปด วันดังนี้ครับ วันแรกคือวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยมนะครับฤกษ์ล่างเป็นวันอมฤคโชคหมายถึงโชคดีไม่ดับสูญความสำเร็จที่เจริญถาวร นอกจากนี้เป็นวันชัยโชคจะได้โชคที่ดีแข่งขันอะไรก็ชนะ และทางการโยกก็ยังเป็นวันธงชัยอีกนะครับ หมายถึงวันแห่งชัยชนะ ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่าง ฤกษ์ดีต่อไปคือวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้ฤกษ์ล่างเป็นวันปลอด หมายถึงปลอดทั้งดีและไม่ดีเป็นวันกลางๆ แต่ทางกาลโยคนั้นเป็นวันธงชัยหมายถึงวันแห่งชัยชนะดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่างฤกษ์ดีต่อไปคือวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้นะครับเป็นวันปลอดนะครับคือปลอดทั้งดีและไม่ดีเป็นวันกลางๆดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่างฤกษ์ดีวันต่อไปคือวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยมนะครับฤกษ์ล่างเป็นวันอมฤคโชคหมายถึงโชคดีไม่ดับสูญความสำเร็จที่เจริญถาวรนอกนี้เป็นวันราชาโชคคือความสำเร็จยิ่งใหญ่และความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันกระทิงวัน ซึ่งก็เป็นเพียงวันแข็งวันหนึ่งเท่านั้นถ้าทุกท่านทำการต่างๆด้วยความไม่ประมาทก็ไม่น่ามีปัญหาใดๆนะครับดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่าง สำหรับฤกษ์ดีต่อไปคือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้เป็นวันปลอดนะครับคือปลอดทั้งดีและไม่ดีเป็นวันกลางๆจึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่าง ฤกษ์ดีต่อไปนะครับ คือ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้นะครับ เป็นวันปลอดเช่นเดียวกันนะครับคือปลอดทั้งดีและไม่ดีเป็นวันกลางๆดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่าง ฤกษ์ดีวันต่อไปคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยมนะครับเป็นวันมหาสิทธิโชคหมายถึงความสำเร็จสมปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่ ยังเป็นวันดิถีเรียงหมอนหมายถึง คู่สมรสจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะครับ และก็ยังเป็นวันธงชัยทางกาลโยคด้วยก็หมายถึงวันแห่งชัยชนะดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่าง ฤกษ์ดีต่อไปคือวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม ส สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องนี้ดีเยี่ยมนะครับเป็นวันอมฤคโชคหมายถึงโชคดีไม่ดับศูนย์ความสำเร็จที่เจริญถาวร นอกจากนี้นะครับจึงเป็นวันชัยโชคด้วยหมายถึงจะได้โชคที่ดีแข่งขันอะไรก็ชนะ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันจม ก็ไม่เป็นไรถ้าทุกท่านไม่เดินทางทางเรือนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าหลีกเลี่ยงการเดินทางทางเรือได้แล้วก็สามารถประกอบการมงคลได้ทุกอย่าง สำหรับฤกษ์ดีเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีเพียงแค่นี้ครับ